เดี๋ยวนี้เนี่ยตามคลิปเลยครับคือเราจะไปเอาคอมเก่าเนี่ยก็คือมาเล่นเกมให้ดูนะครับผมก็คือเกม Free Fire นั่นเอง เดี๋ยวจะเอาคอมเก่าเนี่ยไปสุ่มแบกแชทโลกเดี๋ยวไปดูกันว่าคอมเก่าเนี่ยมันจะยังเล่นได้ไหมเดี๋ยวมาดูคอมเก่ากันก่อนนะว่าคอมเก่าเนี่ยเป็นยังไงทุกคน อันนี้เพิ่งตื่นด้วยนะทุกคน บอกเลย ตื่นมาอาบน้ำมาทำคลิปกันเลยดีกว่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูคอมเก่ากันครับทุกคน เห็นอยู่ตรงนี้เลย ซึ่งตัวนี้จะเป็นคอมเก่าที่เราไม่ได้ใช้เลยนะครับผมซึ่งมันแบบจะเอาไว้ทิ้งก็แบบไม่ใช่อะสเปคมันดีอยู่นะไม่ใช่เล่นๆนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็น i5 4460 ถ้าใครเคยดูคลิปก็จะเป็นคลิปเก่าๆเนี่ยเคยลงไว้ให้ดูอยู่นะครับผมแล้วก็แรม16แล้วก็การ์ดจอเนี่ยจะเป็น RX 480 กราฟิก บอร์ดก็จะเป็นบอร์ด ASUS Prime ใช่ป่าวะ H81MD ขีด D น่าจะเป็นบอร์ดเก่าด้วยแล้วก็ยังไม่ได้เปิดมานานมากแล้วนะตัวนี้ SSD อยู่ที่120 จิกนะผมไม่รู้ว่าจะโหลดเกมได้หรือเปล่าเพราะว่าไม่ได้เอาออกมาเล่นเลยนะครับผมก็คือ เนี่ยสภาพก็จะเป็นอย่างนี้ นี่เลย นี่เดี๋ยวเราเอาการ์ดจอมาใส่เลยเพราะว่าเราไม่ได้ใส่การ์ดจออยู่ตอนนี้ เดี๋ยวไปเอาการ์ดจอมาใส่กัน เบ๊ะ การ์ดจออยู่ไหน การ์ดจอ
ใช่
การ์ดจอพี่อ่ะ
น่าจะสามคน
อยู่ไหน
เฮ้ย
ไม่
ลืมไม่ได้ไปเลยปีสองสุดเลยดูบวกเจอ
ไหน
ไม่
เราจะไปใส่คอมไงคอมเก่าเราไปเล่น
อืมไหนลูก
อ้าวเฮ้ย อยู่ไหนได้ไงตอนนั้นตอนแรกวางอยู่นี่ไม่เหรอ ใต้เตียงมีเปล่าดูดิ เราไปทำคลิปก่อน
นี่
ตัวสั้นตัวยาวใส่ได้ป่าวะเอาตัวยาวมาดิ นี่จะมี2ตัวทุกคน
อืม
มันไม่เป็นตัวยาวอันนี้อะไรนะ580หรืออะไร480
ไม่รู้
เอ้า โอเคไป2ตัว มันจะมีตัวนี้ยาวกว่าตัวนี้นะครับทุกคนดูดิ ยาวแบบ ยาวเฟื้อยไปดูกันว่าจะใส่ได้หรือเปล่า นี่2ตัวนี้ทุกคนดูดิยาวชิบหายเลย ไม่น่าใส่ได้อะ <laughs> ยาวเท่าเคสอะเคสมันเล็กไง แล้วเดี๋ยวลองมาใส่กันดูแต่ตัวนี้ใส่ได้อยู่แล้วเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่พี่ใช้ตั้งแต่แรกอันนี้จะเป็น470ไม่ก็อะไรสักอย่างนะ ใช่ป่าวะ น่าจะใช่ไม่480ก็อันนี้น่าจะ580ไม่รู้เดี๋ยวใส่ดูเดี๋ยวก็รู้เองแหละ นี่ของคนละค่ายกันด้วยแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะใส่กันได้หรือเปล่านะครับดูตัวนี้ และเรียบร้อยฮะ จากที่เราลง ฟีฟายไปตอนนั้นที่เราเล่นให้ดูนะผมเห็นปะก็จะได้จอ2จอไปเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็จะเมาส์ก็จะไปไม่ได้แล้วเมาส์ก็จะไปไม่ได้จะติดแล้วเพราะว่าเรามีอยู่จอเดียวนะผมเพราะว่าคอมเนี่ยมัน2เครื่อง เห็นไหมตอนนี้เราต่อจอขึ้นมาไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ดแล้วก็ต่อไมค์ให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะอัดคลิปให้ทุกคนดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมในการเล่น ฟีฟาย นะครับผมในคอมที่แบบสเปคแค่นี้นะครับผมเอามาแบกชาวบ้านชาวเมืองครับเดี๋ยวเราขออนุญาตไปหาเมาส์กันก่อน โอเคตอนนี้เรามาเจอเมาส์เก่าที่เราใช้สภาพยับเยินอยู่พอสมควรแต่มันเล่นได้แน่นอน 1,000,000%ฮะ X ซอ X9 นะครับตัวนี้เดี๋ยวจะปักตะกร้าไว้ให้ถ้าใครอยากจะซื้อตามตัวนี้ DPI 4,800 นะครับผมซึ่งตัวนี้เป็นตัวเก่า แต่ว่ายังใช้ตัวนี้อยู่นะแต่ว่าจะเป็นตัวใหม่แล้วผมซื้อมาใหม่ผมขี้เกียจส่งซ่อมเพราะประกันมัน2ปีนะครับผมแต่ว่าผมไม่ส่งนะครับผมช่างมันนะก็ตัวนี้เดี๋ยวไปใช้ดูนะครับผมสภาพก็จะยับเยินหน่อยเพราะว่าโต๊ะมันไอ้นี่นะทุกคนเมาส์ก็จะเป็นตัวเดียวกันเลยซอ X9 นะครับผมแต่ว่านี่จะเป็นตัวใหม่ นี่จะเป็นตัว <laughs> ที่แบบใช้นานละใช้งานนานละก็ตัวนี้เดี๋ยวปักตะกร้าให้แล้วกันเนาะ เรียบร้อยฮะตอนนี้เราใส่เมาส์มาแล้วเห็นไหมในจอเราใส่เมาส์ไปเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะลง driver ลงอะไรเรียบร้อย เพื่อที่จะมาเล่นนะครับผมสเปคคอมเดี๋ยวเราเปิดสเปคคอมให้ดูก่อนซึ่งอันนี้ผมยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรเยอะนะเพิ่งลง Windows ใหม่ไปนะครับผม i5 4460 นะครับผมแรม16 จิกนะครับผมตัวนี้เลยก็ไม่ได้ใช้นะครับผมซึ่ง ทุกคนคิดว่าผมควรจะยังไงดีหรือว่าจะมาลุ้นกิจกรรมกันอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในคอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งเราได้ตั้งค่าอะไรเสร็จหมดที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองให้ดูนะครับผมว่าเราเนี่ยจะเล่นในคอมเป็นยังไงบ้างนะครับผมซึ่งนะครับปรับภาพก็ประมาณนี้ครับผมส่วนการตั้งค่าอะไรต่างๆก็นี่เห็นปะ ปรับสูงสุดหมดเลยครับแต่ปิด Shadow อย่างเดียวนะครับผมแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไปสุ่มแชทโลกเล่นกันครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะพอเล่นไซได้ไหมแต่ก่อนอื่นเขาบอกเลยนะครับผมว่าอาจจะเล่นไม่ได้เก่งขนาดนั้นเพราะว่าจอนี้เป็นจอรองนะครับที่ผมอัดอยู่นะก็จะเป็นจอรองครับส่วนจอหลักก็จะใช้ตัวหลักในการอัดเสียงด้วยนะครับผมซึ่งจอหลักก็จะอยู่ตรงกลางนี้นะครับผมซึ่งผมถ้าผมจะเล่นจอหลักนะผมจะต้องหันหน้าแบบนี้แต่ถ้าผมเล่นจอรองผมก็เลยต้องหันหน้ามาอย่างนี้นะครับผมซึ่งแล้วโต๊ะมันก็ไม่ใช่แบบแนวเอียงนะครับผมซึ่งไปเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยนะครับผม นี่แหละ
ตรงชอบอุดสวัสดีครับพี่
ใครเล่นก็เปิดไมค์อีห่าอุ้ยขอโทษค่ะ
อ่าพี่แบกได้ไหมน้อง
กดเลย กดเลยครับ
เปิดไมค์ดิ
ความจริงกูมีอยู่2 บาทเอง
เปิดไมค์ไม่ได้อ่ะไม่ได้ต่อไมค์ ไมค์อยู่ในเครื่องหลัก
ไม่ความจริงนะเงินห้อง
มึงได้ออกไปไปอีเหี้ยกูไม่ยอม
เออ
เขาไม่เล่นกับเราทุก
พวกพี่พูดแล้วนี่น่าจะเป็นคนที่ว่าติดเล่นมากเลยนะ
นี่แหละเนี่ยน่าจะเล่นกับเรา
อ่ะ
ลีลาพวกพี่พูดอ่ะ
นี่
เป็นคนติดเล่นใช่ไหมเนี่ย
เล่นในคอมนี่
อ้าวก็เล่นฟีฟายอยู่ไง
ไม่กดก่อนตอนเนี้ย
ไม่พี่นิสัย
กด สวยหวานเจี๊ยบ
ใช่เป็นคนน่ารัก จะขาดแล้วเนี่ย
ตอนนี้เราเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ซึ่ง โอเคเดี๋ยวเราจะไปเทสกันดูนะครับผมว่าเราสามารถเล่นได้หรือเปล่า
เลี้ยวไม่ถึงก็ยังจะเล่น
โอเคนี่เรามากับตี้ด้วยนะครับผม
ดูสิ้นอ่านัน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 วิ่ง
อาจจะต้องฟังเขาบ่นหน่อยนะเพราะว่าเราก็สุ่มมาเล่นเหมือนกัน
อะไรวะ เน็ตกูกระตุกเลย
อุ้ย มาแล้ว นี่ซึ่งก็เล่นก็แบบ
โคตรกระตุกอะตอนเนี้ย
ตอนนี้อัดคลิปอยู่ด้วยนะซึ่งมันก็ไม่ได้แหลกไม่ได้อะไรนะ
อีนี่ก็จักอะไรอีดอก
แต่ว่าถ้าเอาไป stream นะผมบอกเลยไม่แนะนำสเปคนี้ก็แต่เมื่อก่อนนะผมใช้เครื่องนี้ stream จริงๆแล้วมันก็ stream ได้ อุ้ยโอ้โหหลังยิงผม อุ้ยชุบได้ปะ ชุบได้นะ
ว้าว ไอ้เอากูว่ากูเอาที่วามาอยู่นะไอ้เหี้ยแม่งอะไรวะ
อุ้ยชุบได้ชุบได้ชุบได้
อะไรวะไม่ตายงง
ไม่เอามานี่หว่า
ไม่ตายคือแบบไม่ช่วยกันไง เอ้ย โอ้โห เรามาชุบกันหนอพี่
สวัสดีครับ
เรียบร้อยฮะชุบกันหมดแล้ว
มันยิงหัวกู
เลิศ เลิศมากค่ะ
เรียบร้อย
มันยิงหัวกู
ครับก็ประมาณนี้ครับผมทุกคนสเป
เลิศมากค่ะ
Kill.
คคอมก็ดูเอานะครับผม
เลิศค่ะพ่ายแพ้
ซึ่งหลายๆคนอาจจะบอกว่าเอ้ยพี่ นี่เปิดให้ดูเลย <laughs> พี่เอาแบบ
คือต้องไว้
สลับคอม
กูไม่ได้เอา
ไกล
มาเล่นหรือเปล่านะครับผมก็ไม่ได้สลับนะครับผมก็นี่เห็นปะ
ที่วามาไอสัตว์อะไร
นั่งใกล้นั่งไกลๆพัดลมสิ
i5 4460 นะครับผมก็คือ i5 Gen 4 นะครับผม RAM 16 นะ
โอ้โคตรไกลอ่ะตอนเนี้ยกูนั่งห่างประมาณ100 เมตรอ่ะเชื่อไหม
มึงเปิดแก้วหกหรือไงวะดังที่ผ่าน
มา
พัดลมกูมีถึงเกียร์ห้า
เออ
ล้อเล่นล้อเล่น
เสียงก็เรียกพัดลมอยู่เนี่ย
ปัน
มึงเชื่อไหมนี่กูเปิดเกียร์หนึ่งมาว่าญาติมันได้ไง
โอเคปะ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
ปัน
เฮ้ยมัน ไม่รำคาญหรอแม่ เธอ
ซองยาวโอ
อีนี่ก็เข้าแหละ
โอ้ว้าว
้
พูดจังเลยโอ้ย
First blood.
แล้วผมเล่นฝั่งเนี้ยแล้วมันถนัดที่ไหนอ่ะ
ไม่อยากเล่นเลยแดงล้อเล่นนะ
โอ้
น่านน่านน่าน
ชิบหอยแล้วไง
ว้าว
เราตั้งยังไงดีเนี่ยเดี๋ยวความบอก
เย
เราไปคนละข้างดีกว่า
้
Double kill.
เอา
ลองดูดิ
เลิศเวอร์
เลย
ได้ไหมอ่ะ
นี่แน่
โอเค นี่น่าจะเหลือพื้นที่ให้เราขยับเมาส์ได้อยู่แล้วทุกคนผมจัดการใหม่ละ
ตาเบ
ก็ไม่ได้พอได้นะ
เอ้าทำไมมันยืดหรอ
อะไรยืด
โอ้โหเราต้องเล่นเมาส์แบบเนี้ย นี่ได้สไนด์แล้วมา
เน่า
หวานเจี๊ยบ
อะไรยืด
มา
ข้าวอบชีส
เราก็ต้องแบบดูหน่อยนะเพราะเรามันเอียงข้างนิดหน่อย
อุ๊ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย
อาจจะได้อยู่เราต้องประยุกต์ใช้เอา
อะไร พูดหาอะไรกูไม่รู้เรื่องกับมึงหรอกนะ
มา
เล่นสไน
เล่นสไนด์อยู่แล้ว
เย่
อะไร
อ่านชื่อดิอ่ะสไนจักรเวลเนี่ย
กูเล่นสไน
ไหน
ยิงยิงหัวคมคม
ยิงให้ดูนะ
โคตรจะยืนอย่างนั้นเขาก็ยิงหัวมึงเหมือนกันน่ะแหละไอ้แคม
นี่นี่โดนโดนเด้ออย่าว่าเด้อ
อืม
First blood.
จ้ะ
โดน110
ค่ะลูก
300อ่ะ
อุ้ยกูเอานี้มา
ตึงปะ
Double kill.
นี่ เอามันอยู่นี่เพื่อ
ได้เก็บหมด ไหวเจี๊ยบ
Triple kill.
เก็บ triple kill เลย
airdrop กูยังไม่เต็มเลยไม่ได้เก็บ
สวย
เออ
ได้อันดับแล้วแก้แค้น
อันนี้ไม่น่าใช่เลย
อะไร
ไม่ได้แดกกูหรอก
โอ้ยชนะเหรอเลิศ
ชนะอยู่แล้วเราได้เอดับนะฮะ2 กระบอกด้วย
ไม่ มันเป็นยืดยืดอ่ะ
2 กระบอกครับหวานเจี๊ยบเรายังเล่นได้นะ
อะไรยืดยืด
มันเป็นไม่ใช่แนว
ลื่นอยู่ ถือว่ายังเล่นได้อยู่นี่ขนาดอัดคลิปไปด้วยนะใช้ driver การ์ดจออัดคลิปนะครับผมซึ่งลองไปใช้ OBS แล้วเล่นไม่ได้ฮะ
โอ้ยปกติ มันไม่ใช่ยืดขนาดนี้
อัดคลิปเปิด 2โปรแกรมหลายโปรแกรมนี่บอกเลยว่าโอ้โห
โอ้ยตักทำอะไรหรอก
งานหยาบหน่วงแบบหน่วงมาก
ทำไม่เป็นอย่ามาขาย
บอกเลยว่าถ้าจะเอาไปทำคอนเทนต์เนี่ยไม่เหมาะแต่ว่าเอามาเล่นเกมเฉยๆเนี่ยได้อยู่
ไอ้ ตลกมึงว่ะอะไรวะแม่ง
เป็นคนที่อยากฝึกเล่นเกมเลยโอ้โห
พูดแต่ละคำแม่งพูดตลกอ่ะ
อะไร
หวานเจี๊ยบ อุ้ยหวานเจี๊ยบ
วายเลิศ
เออไม่ต้องไปซื้อเขาแล้ว ใส่แป้ง
หวานเจี๊ยบ
ใส่แป้ง 1 กิโลเหรอทำไมเหนียวจัง
3 ตัวหวานเจี๊ยบ จับสไนด์2กระบอกมาได้หวานเจี๊ยบเลย
โอ้ยแล้วดูสิเนี่ยมันยืดจนเนี่ยลูกเท้าจะหักแล้ว
เราจัดไป6 คิวแล้วเว้ยเราเล่นคนเดียวเลยเราไม่ต้องสนใจเพื่อนด้วยว่าเล่นยังไงครับเก็บแรกเก็บ2เนี่ยให้ไปก่อนเนาะ
ตลกอ่ะ เลิศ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 
บักเลย
เลิศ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 เดีย
ดาว
แอบขำนะ มาแล้วค่ะอ่ะ
มันวิ่งไปชุบเพื่อนอะ ตรงกลางหวานเจี๊ยบ
ข้าวเหนียวน้ำยายเปียก
หวาน
อะไรจากเวลหวานเจี๊ยบครับหวานเจี๊ยบ
โอ้ข้าวเหนียวน้ำยายเปียก
แอกหน้าเลยอุ้ยคือสไนตึงมาก
โหดไหม
อร่อย
นี่ขนาดเล่นในคอมกากแล้วเนี่ย แต่ถ้าเล่นแบบไม่ได้อัดคลิปแล้วอัดเล่นเฉยๆนะผมบอกเลยว่าตึงกว่านี้เดี๋ยวจะลองเครื่องนี้ไป
อร่อย
stream ให้ดูไหมทุกคน
กินพุทราแทน
ก็ถ้าคลิปหน้าอยากจะ
พุทราเลย
ให้ผมทำอะไรก็กดไลค์ผมด้วยในคลิปนี้กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ
กล้วย
แล้วก็ถ้าหากว่าอยากเห็นหน้าพี่บ่อยๆนะครับผมก็นั่นแหละช่วยกดไลค์นะครับผมแล้ว
จัด
มัน
ก็ให้กำลังใจพี่ด้วยนะครับพี่จะได้มี
เละๆอ่ะกูไม่ชอบอ่ะ
เออใช่ไหมมันแบบว่าแบบ
กำลังใจในการออกมาทำคลิปนะครับผม
ตีนขึ้นอ่ะมึงอ่ะ
เลิศ
อะไรเลิศไปหมดไอ้สัสเอ้ย
เลิศ เลิศ
มันมากูแล้ว
ดาวหนึ่ง อุ้ยโอ้ยนี่มันขึ้นมา โอ้โห หอยแล้วไง
เพื่อนโดน
มัน
โดน
แล้วเพื่อนโดนแล้ว
ขึ้นมาด้วยดิเพื่อนเราเก็บได้ปะเนี่ยเกมท้ายแล้วเนี่ยใกล้จะชนะอยู่แล้ว
146 โดนระเบิด 146
เอาละเอาไง เอาไง
เอาเลิศไปละ
เอาไง เอาไง เอาไง
เพื่อน
อีกตัวเดียวตัวเดียวสวยข้างบนดาวไหมดาวไหมสวยหวานเจี๊ยบ
โอ้ว้าวว้ายไอ้วอลโกโกวาเลย
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
เอา
ว้ายชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบชนะแน่นอนไม่แพ้ไม่แพ้เกมนี้
มันปั๊มยาอยู่
ปาดเลย
หลังไอ้บอลเนี่ย
โอเค กูพันยาอยู่
เออมาเลยมาเลยเออเลิศเลิศเลิศ
อ้าว
ชิบหาย
เพื่อนอย่านะ
ไอ้ไก่
อย่านะ นี่เราทำเกมกันมาจะ10คิวอยู่แล้ว
มันอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นครปฐม
5080แล้ว
อันนั้นนั่นนั่นนั่นน่ะ
วิ่งเป็นไงวิ่งถือปืนโหดไหม
ว้าว
ปาดเลยปาดเลย ปาดเลย
ฮะ
โอ้โหสองพวงสองยาว100 เมตรสองยาว100 เมตร
นี่แน่
เอาเอา
นี่แน่
เอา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  เอา
เรียบร้อยลูก
เอา เอาเอาเอา
กูไม่เล่นแล้วฟีฟาย
วายซ้ำศพมาก
เกมท้ายโอ้โหมันซ้ำศพด้วยเราไปแอคมันเนี่ย
เพื่อนอย่าด่าเรา
ด่าอยู่แล้ว
กูไม่เล่นแล้วฟรีไฟไอ้เหี้ย
ขออนุญาตเลยแล้วกัน
กูจะไปเล่น99คืนแทน
คนว่าเราจะชนะไหมเนี่ย
เลิก กูยังไม่สระผมเลยกูต้องไปสระผมก่อน
น่าเกลียดน้ำก็ไม่อาบ
อย่างน้อยก็แปรงฟันปะ
แอะ
เฮ้ย ก็อาบพร้อมตอนเย็นไงอาบน้ำเลยค่ะ
แล้วทำไมไม่อาบเลยทีเดียวจะไปแปรงฟันทำไมล่ะ
ก็ มันไม่อยู่ไม่สุขอ่ะ
ผมมาดิ
เออจักอะไร
มันเหมือนมีอะไรเน่าๆในปาก
แอะ แล้วแทนที่จะไปอาบเลยวายเลิศมากเลงสุด
มึงกูโดนทำร้าย
ๆครับ
จ้าพ่อจ้าแม่
โอ้ยอะไรวะ
แอบขำนะ
ว่าแล้วเสียงใครชักแม็ก
มาแล้วเลิศเวอร์
อะไร ไอ้เหี้ยนี่
First blood.
โคตรจะเลิศอ่ะ
โห
Triple kill.
ไว้ เลิศค่ะ
ที่เราทำมาทั้งหมดก็คือ แพ้นะครับ <laughs> เดี๋ยวไม่เป็นไรก็นะทุกคนก็รู้แล้วแหละว่า
เลิศมาก
มันเล่นแล้วเป็นยังไงนะครับผม
ขออนุญาตลบเกม
นะครับ
เลิศครับ
โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกม Free Fire นะครับที่เรามาเล่นใน
พี่ใจเย็น
คอมกากนะครับผมก็ถ้าอยากให้เล่นเกมอะไรต่อ
<laughs>
เกมยังมีไว้ให้เล่นอยู่พี่อย่าเพิ่งลบ
ไปก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมหรือว่าจะเล่น Roblox Valo หรือว่าอะไรหรือว่าเอาไป stream ให้ดูนะครับผมสเปคนี้บอกเลยว่าต่ำมากๆนะครับผมก็คือสำหรับคลิปนี้ก็ต่ำมากๆจริงนะครับผมไม่แนะนำให้ไปเล่นอะไรทั้งสิ้นหรือว่าถ้ามีใครขายสเปคนี้นะครับผมก็จำไว้เล่นได้เกมอย่างเดียวครับทำคลิปทำอะไรไม่ได้ตัดคลิปไม่แนะนำอะไรทั้งสิ้นครับผมก็เจอกันคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็เจอกันใหม่บ๊ายบาย